สวัสดีครับฝรั่งน้อย
สวัสดีครับ
กินข้าวไปแล้วรอบนึงตอนนี้ป๊าป๊ากินปะตัดต่อฝรั่งน้อยกินแต่มันกับเบอร์เกอร์นะคะ อืมทำดีๆอ่าคนไม่กินผักดูเอาโอเค
มัมพัก
นั่นผักไม่ใช่ผักอันนั้นมัน อันนั้นปะตัดต่อ
มัมพัก
ไม่เรียกผักลูก
อืม
อือหือ
Jawel.
อ่าไม่เอาซอสเหรอ ketchup
Maar patat is groente.
หนีหนูหนูไม่เอาซอสเหรอลูก
Pa patat is toch groente?
ได้ยินมาหมาถามอยู่ไม่เอาซอสเหรอ
Wat? Wat zeg je? Nee, mij.
อ่าเขาบอกปะตัดคือผักแล้ววะซานโอ้ยเงือดไหลเลยพอลูกนะ
Toch?
อย่า
Voilà, groente.
อือหือ
Voilà, groente.
อย่าเอ้ยอาลิสมาร์กก็เล็กยังอ่ะ
Voilà, ik eet groente. Dank u.
อื มเสียงดีอ่ะอืมอะไรแซ่บบ่
Ja, dat maakt.
แซ่บมากๆ <laughs> แซ่บแบบแห้งๆเนี่ยนะทำไมไม่ไปเอาซอสมาลูก
Maar je zegt altijd dat ik patat moet eten. En groente moet eten.
อย่า ไปเอาซอสมาลูก
Voilà, ik eet groente.
มันไม่ใช่ครุนเต้นลูก
Wat is dat?
ปะตัดมัน
Ja, wat is patat?
มัน
Wat betekent man?
มันไม่ใช่ผัก
Man betekent groente.
โอ้ยเขาบอกมันก็เป็นผักแล้ววะซานฟังเอาเด้อพี่นุชเอ้ยฝรั่งน้อย
Oké. Oké.